สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านขุนประเทศของเรานะคะ โรงเรียนบ้านขุนประเทศ ตั้งอยู่เลขที่ 8 ซอยเพชรเกษม 110 แยก 19 ถนนเพชรเกษม แขวงหนองค้างพลู เขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้การบริหารงานนำโดย ดร.นุชาสะสม ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสถานศึกษาทั้ง 3 ท่าน เราจะมาดูกันนะคะ ว่าโรงเรียนของเรานั้นมีกิจกรรมอะไรดีให้พี่ๆน้องๆได้ทำบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ เมื่อนักเรียนทุกคนเดินทางมาถึงแล้ว จะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นของครูเวรประจำวันนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีการทักทายยามเช้า ด้วยการไหว้เพื่อส่งเสริมเอกลักษณ์ ยิ้มง่ายไหว้สวยของโรงเรียนแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็จะเดินทางไปยังจุดคัดกรองตรวจสิ่งเสพติด หรืออาวุธ ที่อาจก่อให้เกิดอันตราย และนักเรียนทุกคนก็จะนำกระเป๋าขึ้นไปเก็บไว้บนห้องเรียนของตนเองค่ะ และในช่วงเช้าโรงเรียนได้มีบริการอาหารเช้าสำหรับนักเรียนฟรี ตามนโยบายของกรุงเทพมหานคร ตามหลักโภชนาการเพื่อนำมาบริการให้กับนักเรียนทุกคนอย่างเพียงพอค่ะ เมื่อถึงเวลา 8 นาฬิกา พี่ๆน้องๆ ก็จะลงมาเข้าแถวร่วมกันที่บริเวณสนามโดม เพื่อทำกิจกรรมสร้างเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสถาบันชาติ สถาบันศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมไปถึงกิจกรรมคารวธรรม
ทั้งหมดเตรียมตัวปฏิบัติคารวะธรรม ปฏิบัติ
และในแต่ละวันจะมีกิจกรรมบ้านแห่งการเรียนรู้ หมุนเวียนกัน ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ คุณครูผลัดกันมาให้ความรู้ที่น่าสนใจ และมีสภานักเรียนให้ข้อมูลเกี่ยวกับคุณภาพอากาศรายวัน เพื่อให้นักเรียนรู้เท่าทันและป้องกันตนเองได้อย่างถูกต้อง นอกจากนั้นในทุกวันพุธ ทางโรงเรียนจัดให้มีกิจกรรมออกกำลังกายการเต้นแอโรบิก เสริมสร้างสุขภาพดีเพื่อร่างกายที่แข็งแรง หลังจากเสร็จกิจกรรมยามเช้าแล้ว นักเรียนทุกคนก็จะแยกย้ายขึ้นชั้นเรียนของตนเอง โดยภายในชั้นเรียนนั้น คุณครูทุกท่านจะดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายให้กับนักเรียน ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนดังนี้ ยกระดับคุณภาพการศึกษา มุ่งมั่นพัฒนาอัตลักษณ์ผู้เรียนแห่งมหานคร 1. รู้หน้าที่ 2. มีจิตสาธารณะ 3. รักสิ่งแวดล้อม 4. เป็นนวัตกรที่พร้อมรับทุกการเปลี่ยนแปลง ที่พร้อมด้วยคุณธรรม น้อมนำแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เสริมสร้างทักษะชีวิต และการเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ 21 นอกจากกิจกรรมวิชาการแล้ว โรงเรียนของเรายังมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย ให้พี่ๆน้องๆของเราได้เข้าร่วม อาทิเช่น ทัศนศึกษา กิจกรรมการอยู่ค่ายพักแรม กิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ และมีกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ทางโรงเรียนของเรายังมีการส่งเสริมให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันทั้งภายใน และภายนอกโรงเรียน เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ และทักษะให้กับพี่ๆน้องๆของเรา จนได้รับรางวัลมากมาย อาทิ รางวัลโรงเรียนต้นแบบการบริหารจัดการขยะพลาสติกอย่างยั่งยืน ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ระดับดีเยี่ยม นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สามารถสอบชิงทุนส่งเสริมการศึกษา นักเรียนที่เรียนดีประจำปีการศึกษา 2567 คว้ามาได้จำนวน 3 ทุน จากทั้งหมด 9 ทุน ชมรม To be Number One โรงเรียนบ้านขุนประเทศ ผ่านเข้าร่วมการแข่งขันนำเสนอผลการดำเนินโครงการ To be Number One ณ Impact Arena เมืองทองธานี ประจำปี 2567 และสามารถผ่านการคัดเลือกเข้าสู่การประกวดกลุ่มดีเด่น ประจำปี 2568 เมื่อถึงเวลา 15:30 น.นักเรียนทุกคนก็จะลงมาตั้งแถวเพื่อเดินทางกลับบ้าน โดยแยกเป็น 2 กลุ่ม คือนักเรียนที่กลับบ้านเอง และนักเรียนที่ผู้ปกครองมารับ โดยจะมีครูเวรประจำวัน คอยดูแลความปลอดภัยของนักเรียนตามจุดต่างๆค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการดำเนินการตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุขภายใต้ความร่วมมือของบ้าน วัด โรงเรียน เพื่อมุ่งมั่นสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เพราะเด็กดีมีครูสร้างที่บ้านขุนประเทศ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ